ผ้าไหมศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม สวยมากเลยนะคะ ลายดอกรักราชกัญญา สวยงาม สวยมากเลย สวยมากเลย โทนสี โทนสีธรรมชาติเลย ของที่ไหนคะนี่ โอ้ ปรางค์กู่ สุดยอด สุดยอด สวยงามที่สุด ผ้าไหมปรางค์กู่ค่ะ ผืนละ
ราคาตามงานค่ะ
อ๋อ ตามงาน นี่งานของเรา แล้วแต่ต่อรองเหรอคะ สวยงามมาก สีสัน สวยค่ะคุณผู้ชม ผ้าไหมอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สวยที่สุดเลย